วันที่ 29 เม.ย.2568 ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บกระดาษและถังพลาสติกใหม่ภายในพื้นที่ตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราโดยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่อยู่ระหว่างดำเนินการ ที่เกิดเหตุนั้นเป็นลักษณะโกดังเก็บกระดาษและถังพลาสติกใหม่เพลิงอยู่ระหว่างการลุกไหม้ลุกโชนอย่างหนักทะลุหลังคาโดยมีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่เร่งระดมรถดับเพลิงเข้าสกัดกั้นขณะนี้ยังไม่เป็นผลอยู่ระหว่างร้องขอสนับสนุนจากหน่วยงานข้างเคียงและหากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป